สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีลูกห่านมาให้ชมนะคะ ให้เห็นความแตกต่างว่าสองตัวนี้เป็นลูกห่านอะไร ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงก็คงจะเดาออกยากนะคะ อ่า สองตัวนี้คือลูกห่านเอ็มเดนแล้วก็ลูกห่านจีนค่ะ อ่า ความแตกต่างก็จะเห็นได้ชัดเลย ลูกห่านจีนนั้นอายุประมาณสามวันนะคะ ลูกห่านเอ็มเดนตัวนี้อายุหนึ่งวันค่ะ เพิ่งออกตอนเช้า ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าพี่ละ ใช่ไหม ลูกห่านจีนก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ดูที่ปากเขานะคะ อ่า แล้วก็ลูกห่านเอ็มเดนก็จะปากสีชมพู เกิดมาก็ร้องเลย พูดมากใช่ไหม หึ พูดมากไหมเออ ตัวน้องยังเดินไม่ค่อยได้เลย เริ่มละออกอาการ ลูกห่านจีนก็แข็งแรงนะคะ หลุดมาตัวเดียว อากาศมันเย็นมากเลยค่ะ ช่วงก่อน แล้วก็แม่ห่านก็ตื่นรัง เขาย้ายมานั่นแหละ ย้ายรังย้ายเล้าใหม่ค่ะ เขาพอเขาตื่นรังก็เลยฟักไม่ค่อยดี เสียดายมากเลย เสียดายมาก ไม่เป็นไร โอกาสหน้าก็ยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวจะฟูมฟักเจ้านี่ให้ดีๆเลย เจ้านี่ก็จะไม่ปล่อยละ จะเลี้ยงเองดูค่ะ เพราะเขาหลุดมาตัวเดียว ไม่รู้จะผู้ตัวเมียเนี่ย ยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ ตัวเล็กเกิน สงสาร น่ารักจังเลย เนาะ ทำไมหนูน่ารักจังเลยตอนเล็กๆเนี่ย โตมาแล้วพูดมาก ทั้งสองสายเลย แต่เอ็มเดนเขาไม่ค่อยพูดมากนะคะ ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่ แต่ห่านจีนนี่บางบ้านเขาก็เขาก็เลี้ยงไม่เสียงดังนะ แต่แต่ส่วนมากเนี่ยจะเสียงดัง จะมันจะร้องพร่ำเพรื่อไปหน่อย แต่เรื่องความน่ารักนี่น่ารักทั้งคู่เลย ดูหน้าหน่อยสิเด็กๆ อะ ทำไมล่ะ ร้องทำไม ไม่มีใครทำอะไรหนูสักหน่อย มาเดี๋ยว เดี๋ยวพาเข้ากรง เดี๋ยวเข้าตู้ก่อนดีกว่าเนาะ อย่านะ อย่าคิดลงมานะ แข็งแรงจังเลย ดูสิ ยืนอกตรงเชียนะ ปากเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าปากพวกนี้โตมาจะเป็นโหนก แต่ตัวเอ็มเดนจะไม่มีโหนกที่หัว ไม่ต้องร้อง ไป เดี๋ยวพาเข้ากรงละ ไปอยู่ที่อุ่นๆดีกว่า เนาะ จะได้โตเร็วๆ นะจ๊ะ